เคยไหมคะ บางครั้งเราก็อยากเล่นชิวๆนะ แต่ว่าเวลาเราเจอคนทีเนี่ยมันไม่ชิลเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเต็มที่เลย
เนื้อเทพเนื้อเทพ
อุ้ยเต็มที่เลยเพื่อนอุ้ยมันยืนสี่ตัวเป็นบอยแบนด์เลยเมื่อกี้
เป็นโดนด้วย
มาละมันอยู่หลัง airdrop ละ
สี่ตัวเลยพี่
โอเคครับ
โอ้ยเหี้ยมันเล่นกันเป็นนักแข่งเลย
หน้าหนูเลยหน้าหนูเลย
ใช่ค่ะไม่น่ารอดว่ะตู้เพื่อน
ดาวหนึ่ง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 
เฮ้ยด้านหนึ่งสวย เฮ้ยเพื่อนมันแตกแถวอะ
หนูปาระเบิดก่อน
มันชุบกันอยู่นะมันชุบกันอยู่นะ สวย
ไปพี่นะ
โอ้ยโดนระเบิดยังเจ็บเลยหนูยัดแล้วนะ
หลังต้นไม้อะเพื่อน
พี่ตามมาแล้วเข้า
ดาวหนึ่ง
เหลือตัวไกล
หน้าหนูเนี่ย
มันน็อกยังเนี่ยกระสุนจะ
เหลือมีไอ้บอล
จะดาวเข้าจะดาวจะดาวเพื่อนมาช่วย
หมดแล้วเนี่ย เอาสิหน้าเข้าตัวนึง
เจ็บเหมือนกันเหลือตัวนี้ละตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บมาก
ดาวดาวดาวเหลือตัวเดียว
สวย
หมด
สวย
โอ้ยบอยแบนด์เลย
นักแข่งเหรอ
เยี่ยม
นักแข่งเหรอ
เยี่ยมมันดันสี่อ่ะ
ดันดุเลยเมื่อกี้
เออมันดันดุจัดเลยอ่ะ
แล้วดันแล้วมัน
เฮ้ยเขาดูอยู่ ขอบคุณครับ
เฮ้ยไหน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 โอ้โห
ขอไม่เข้าร่วมด้วยนะครับ
อะไรนะคะ
เจอ โอ้เขา donate ให้ด้วย5 เหรียญ เขา donate ให้ด้วย